สามารถเลือกใช้คะแนนสอบอะไรได้บ้าง ในการเข้าคณะนวัตกรรมบูรณาการจุฬาอินเตอร์ ใครไม่รู้มาฟังคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่จากจุฬาติวเตอร์ค่ะ น้องๆสามารถเลือกคะแนนอย่างใดอย่างหนึ่งในต่อไปนี้ในการยื่นเข้านะคะ ด้านภาษาอังกฤษ IELTS หกจุดห้า ขึ้นไป TOEFL IBT แปดสิบ ขึ้นไป CU-TEP หนึ่งร้อย ขึ้นไป SAT อ่านและเขียน ห้าร้อย ขึ้นไป ACT อังกฤษ สามสิบเจ็ด ขึ้นไป DET หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไปค่ะ ด้านคะแนนคณิตศาสตร์ SAT คณิต หกร้อย ขึ้นไป ACT คณิต ยี่สิบหก ขึ้นไปค่ะ น้องๆ คนไหนที่อยากศึกษาต่อทางด้าน นวัตกรรมบูรณาการจุฬาอินเตอร์ ทางจุฬาติวเตอร์ของเรามีคอร์สดูแลทุกวิชาที่ต้องสอบ แถมยังมีการ train สอบสัมภาษณ์ให้ด้วย เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่วางแผนยันเป็นนิสิตจุฬาเลยทีเดียว ใครสนใจทักเข้ามาได้ที่แอปเขียว at sign จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมใส่ at sign นะคะ